Superman พ่ายแพ้ให้กับ Godzilla ในเหตุการณ์นี้คลาร์กเคนท์ที่กำลังจะขอโลอิสเลนแต่งงาน อยู่ดีๆ เมืองเมโทรโพลิสก็เกิดแผ่นดินไหวขึ้น และมีบางอย่างได้ผงาดขึ้นมาจากน้ำทะเล สิ่งนั้นก็คือราชาของเหล่าสัตว์ประหลาด Godzilla นั่นเอง สาเหตุที่มี Godzilla โผล่มาในโลกของ Superman นั่นก็เพราะเหล่าวายร้ายอย่างกลุ่ม Legion of Doom บุกไปที่ป้อมปราการของ Superman เพื่อไปขโมยของ ซึ่งมีฮีโร่ของโลกเนี่ยคอยหยุดพวกเขาอยู่ และในตอนที่พวกเขากำลังสู้กับฮีโร่กัน Toyman ดันไปเปิดการทำงานของ Mother Box ทำให้กลุ่ม Legion of Doom ถูกส่งไปยังเกาะ Skull Island ที่นั่นเนี่ยพวกเขาได้เจอกับคองและ Titan ตัวอื่นอีก ซึ่งคนในกลุ่มเนี่ยก็เอือมกับความเอาแต่ใจของ Toyman Toyman เลยอยากจะแก้แค้นที่ถูกทุกคนดูถูก เขาได้ใช้หิน Dreamstone ที่หยิบมาจากป้อมปราการของ Superman อธิษฐานเพื่อให้เหล่า Titan ที่อยู่ในโลกนี้ถูกส่งไปยังโลกเดิมของพวกเขา และคำขอก็สำเร็จเหล่า Titan ถูกส่งไปยังโลกของ ดี ซี และ Godzilla ก็ถูกส่งมาที่เมโทรโพลิส Superman ที่เห็นว่าท่าทางน่าจะเจอปัญหาใหญ่ เขาได้เปลี่ยนชุดและรีบบินไปหา Godzilla ทันที เขาได้ลองเข้าไปคุยกับ Godzilla ดูก่อน แต่ Godzilla เนี่ยไม่เล่นด้วย มันจะใช้ลมหายใจของมันเป่าใส่ Superman ก่อนเลย Superman ไม่ยอม เขาต่อย Godzilla เป็นการเปิดก่อนเลย และจะเข้าไปต่อยหมัดที่ สอง แต่ Godzilla เนี่ยใช้หางของมันฟาด Superman กระเด็นทะลุตึกไปไกลมาก Superman ยังไม่ยอมแพ้ บินกลับไปหา Godzilla ใหม่อีกครั้ง โดยครั้งนี้เขาได้ส่งเสียงเรียก Godzilla ออกไปว่า เฮ้เพื่อนมองทางนี้ เพื่อเป็นการเรียกร้องความสนใจให้ Godzilla มาสนตน ดีกว่าให้มันไปทำลายบ้านเมือง ซึ่งตอนนั้นก็ได้ Hawkgirl บินมาช่วย Superman ด้วยอีกแรง เธอใช้อาวุธของเธอฟาดไปที่หัวของ Godzilla แบบเต็มแรง แต่มันไม่เป็นอะไรเลย Superman ก็เสริมแรง Hawkgirl บินเข้าไปสู้กับ Godzilla ด้วยกัน แต่สู้ยังไงเนี่ย Godzilla ก็ไม่เป็นอะไรเลย แล้ว Hawkgirl ก็พลาด เธอโดน Godzilla ตบกระเด็นไปไกลมาก แต่โชคดีที่ Shazam บินมาช่วยด้วยอีกคน แล้ว Godzilla ที่เห็นคนมาเพิ่ม มันก็ได้โอกาสกาใช้ลมหายใจของมันโจมตีใส่ทั้ง Superman และ Shazam เลย Superman ไม่ยอม เขาใช้ตาเลเซอร์ของเขายิงต้านพลังกันไปมาด้วยอีกคน แล้วตอนนั้น Shazam ก็คิดอะไรเด็ดๆออก เขาบินขึ้นไปบนหัวของ Godzilla แล้วก็ตะโกน เพื่อเรียกสายฟ้าลงมาผ่า Godzilla เต็มๆ แต่ข้อเสียคือเขาก็จะกลับร่างเดิมไปด้วย กลับไปเป็นบิลลี่แบทสันอีกครั้งทำให้ Superman เนี่ยต้องรีบเข้าไปช่วยเลย การโจมตีของ Shazam เหมือนจะได้ผล Godzilla โงนเงนไปเลย แต่ทันทีที่พวกเขาคิดว่ามันน่าจะล้มลง Godzilla ก็ใช้ AtomicBreath ใส่ Superman ที่กำลังอุ้มบิลลี่เข้าเต็มๆ Superman ได้ใช้หลังของเขาบัง AtomicBreath ไว้เพื่อไม่ให้บิลลี่บาดเจ็บ เพราะเขาเปลี่ยนเป็น Shazam ไม่ทัน Superman ร้องดังมาก เพราะต้องรับลมหายใจของ Godzilla แบบเต็มๆ เขาโดนอยู่นานจนผ้าคลุมของเขาขาดเลย แล้วเมื่อการโจมตีสิ้นสุด เขาก็ร่วงลงมาจากฟ้า นอนหมดสภาพอยู่ที่พื้นถนน ตัวกลายเป็นสีแดงเพราะโดนความร้อนไปเต็มๆ มีบิลลี่ร้องเรียกหา Superman แต่เรียกยังไง Superman ก็ไม่ฟื้น ส่วน Godzilla มันก็คำรามให้กับชัยชนะครั้งนี้ แต่เพียงผู้เดียว